ข้อมูลและสารสนเทศ หนึ่ง ประเภทของข้อมูล หนึ่ง แหล่งที่มาของข้อมูล ได้แก่ ข้อมูลปฐมภูมิ และข้อมูลทุติยภูมิ สอง คุณลักษณะของข้อมูล ได้แก่ ข้อมูลเชิงปริมาณ และข้อมูลเชิงคุณภาพ สาม ลักษณะของการจัดทำข้อมูล ได้แก่ ข้อมูลดิบ และข้อมูลจัดกลุ่ม สี่ ความต้องการใช้ ได้แก่ ข้อมูลตัดขวาง และข้อมูลอนุกรมเวลา สอง วิธีการรวบรวมข้อมูลปฐมภูมิ หนึ่ง การเก็บรวบรวมข้อมูลโดยวิธีทดลอง สอง การเก็บรวบรวมข้อมูลโดยวิธีการสังเกตการณ์ สาม การเก็บรวบรวมข้อมูลโดยวิธีสำรวจ สาม การประมวลผลข้อมูลสารสนเทศ ข้อมูล การประมวลผล สารสนเทศ สี่ การใช้โปรแกรมในการคำนวณและรายงานผลสารสนเทศ โปรแกรม Microsoft Excel ห้า ลักษณะของสารสนเทศที่นำเสนอ หนึ่ง ข้อมูลตัวเลข สอง ข้อมูลตัวอักษร สาม ข้อมูลกราฟิก สี่ ข้อมูลเสียง หก เทคนิคการนำเสนอสารสนเทศ หนึ่ง ตัดข้อมูลข่าวสารที่ไม่จำเป็นออก สอง จัดวางรูปแบบที่เหมาะสม สาม ใช้สีสันมาช่วยในการนำเสนอ สี่ ใช้กราฟิกมาช่วยในการนำเสนอ เจ็ด รูปแบบของสารสนเทศ หนึ่ง สิ่งพิมพ์ สอง วัสดุย่อส่วน สาม สื่อเสียงและวีดิทัศน์ แปด องค์ประกอบของเทคโนโลยีสารสนเทศ หนึ่ง ฮาร์ดแวร์ สอง ซอฟต์แวร์ สาม ข้อมูล สี่ บุคลากรทางคอมพิวเตอร์ ห้า ขั้นตอนการปฏิบัติงาน หก ระบบการสื่อสารข้อมูล